สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับต้นไม้นะครับ ฟิโลเดนดรอนนะครับพาไรโซนะครับ ของเพื่อนๆนะครับ ต้นไม้นะครับเคยเป็นกันไหมครับว่าลักษณะนะครับของเขานะครับช่วงที่ผ่านมานะครับทำไมใบถึงเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ไม่มีแบบ ลวดลายที่สวยเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นอะไรครับ
ครับเพื่อนๆครับ เรามาดูกันเลยครับว่าทำไมนะครับ ต้นนะครับ ฟิโลเดนดรอน พาไรโซนะครับ ของเรานะครับ ก่อนหน้านี้ทำไมมันเป็นสีไป เป็นใบนะครับ สีเขียวนะครับทำไมไม่เป็นลายด่างเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูต้นไม้ของผมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ต้นพาไรโซของผมนะครับ ลักษณะลวดลายเขาเป็นสีสวยประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับไล่ดูนะครับ ตั้งแต่นะครับใบตรงก้านนะครับนี่ครับ นี่เขาอยู่ก่อน ที่จะเลื้อยนะครับ ลักษณะใบเป็นลายหินอ่อนสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วทำไมหลังจากนั้นมานะครับ ใบเขาก็เริ่มเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีแบบลวดลายหินอ่อนเลยนะครับ และพอมานะครับ ใบล่าสุดนะครับ ใบเริ่มกลับมานะครับ สีสันสวยงามนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่านะครับ เขาเปลี่ยนสีนะครับ ตามฤดูนะครับ ฤดูกาลนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราซื้อมานะครับ มันจะเป็นช่วงก่อนนะครับ ที่ต้นไม้บูมๆนะครับ ช่วงประมาณ ตุลาพฤศจิกาพวกนี้ครับ ก่อนหน้าหนาวนะครับ ก่อนหน้าหนาวนะครับ ต้นไม้ซื้อมานะครับ พาไรโซก็เป็นใบแบบ สวยนะครับ สีสันทุกใบก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วพอมาหน้าหนาวปุ๊บนะครับ ใบเขาเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ต้นอื่นก็เป็นนะครับนี่ครับ สีเขียวครับ เขียวทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นครับลักษณะสีใบ ฤดูกาลนะครับทำให้ใบไม้นะครับ เปลี่ยนสีไปตามนะครับ แต่เป็นสีเขียวมันก็ดูเป็นแบบ สีสันสวยงามนะครับ
เหมือนกันนะครับ
ใบใหม่ออกมาก็จะเป็นลวดลายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เริ่มกลับมาสวยนะครับ มี ลวดลายด่างนะครับ เริ่มกลับมาแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูร้อนนะครับ ฤดูร้อนฤดูฝนนะครับ ไม้ของนะครับ ฟิโลเดนดรอนพาไรโซนะครับเขาก็จะสีสันสวยงามนะครับ เริ่มกลับมานะครับ เพราะว่า อากาศหนาวก็น่าจะทำให้ไม้โตช้าด้วยนะครับ พวกตระกูลฟิโลนี่เขาจะเป็นตระกูลที่โตช้าอยู่แล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ มานะครับพามาชมนะครับ แล้วก็มาบอกนะครับ เหตุผลว่าทำไมต้นไม้ถึงเป็น ลักษณะใบสีเขียวนะครับ ทำไมไม่ด่างเหมือนที่ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ด่างสวยสีสันลายหินอ่อนแบบ เหมือนเดิมนะครับ ต่อจากนี้เขาก็จะเริ่มสวยแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปสังเกตต้นไม้ที่ของเพื่อนๆที่มีอยู่กันนะครับ ว่า มันเหมือนที่ผมได้ บอกไปในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปผมก็จะกลับมาทำเกี่ยวกับต้นไม้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ